สวัสดีครับและนี่คือช่องหนังหยองโปรเจกต์นะครับ วันนี้เราจะมาทำสิ่งใหม่ ให้เกิดขึ้นในช่องเรานะครับ ที่จะไม่ได้มีแค่รีวิวพูดคุยอะไรกันอย่างเดียวแล้วครับ วันนี้นะฮะเราจะพามาดู เรียกว่าได้เรียกว่าเหมือนเป็น reaction ในการดูหนังสั้นสยองขวัญของช่องวิฬารปรัมปรา ซึ่งช่องนี้เนี่ยครับเป็นช่องที่ผมเป็นแฟนคลับเขานะ ผมเป็นแฟนคลับเขาเลย นี่เป็นหนังสั้นลำดับ เจ็ดครับ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าทั้ง production นะครับ แล้วก็ทั้ง story ของมันที่มา ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ แต่มันทำให้หลอนได้ มันทำให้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 น่ากลัวได้ ให้มันสยองขวัญได้ครับ นี่คือหนังสั้นลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ นี่คือลำดับที่เจ็ดของช่องนี้นะครับ ปล่อยมาในคืนวันวาเลนไทน์พอดีเลยครับ กับเรื่องอ่า Missed Call นะฮะ อ่าเรามาดูเหมือนเหมือนเป็นคำโปรยนะฮะคำโปรยของของตอนนี้ของเรื่องนี้ก็คือ หนังสั้นเรื่องใหม่จากวิฬารปรัมปราเมื่อสามีไปสัมภาษณ์งานกับภรรยาที่ไม่ไว้ใจเขา เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร มาขนลุกขนพองสยองไปด้วยกันได้แล้วที่นี่ครับ โอ้ ก็จั่วหัวมาเป็นเรื่องของสามีภรรยานะฮะ ก็ เรียกได้ว่าเหมาะกับวันวาเลนไทน์เหมือนกันครับ ประมาณห้านาทีครับ มาเราจะ ดูไปพร้อมๆกันเลยครับผม
นี่มาแล้วน้ำเต้าหู้
กินข้าวเร็วลูก
เดี๋ยวเนี้ย
อ๋อ มันเป็นครอบครัวแล้วครับมีมีลูกแล้วด้วย
เขาจะไปสัมภาษณ์งาน เดี๋ยวเขาจะเอางานมาให้ได้เลย ไปแล้วนะ
อย่า ไม่ชอบ
อืม
อย่าให้รู้นะว่าไม่ได้ไปสัมภาษณ์งานแล้วไปหาคนอื่นอะ
เออ
ว่าไงที่รัก
อยู่ไหนอะ
เออเขาอยู่
โอ้ถึงขั้น วิดีโอคอลคือเหมือนกับแบบว่าแฟนเขาค่อนข้างที่จะ อ่าไม่ไว้ใจขั้นรุนแรงเลยขนาดเนี้ยคือแบบว่ามีประโยคนึงเกริ่นมาแล้วเมื่อกี้ยังยัง FaceTime หาว่าแบบอยู่ไหนอีกอะฮะ
สัมภาษณ์งานไง
แอบไปหาใครอีกปะเนี่ย
กลับไปหาใครอีกปะเนี่ย
ที่รักจะมีใครได้ยังไงเรา นี่ที่สัมภาษณ์งานนะ ไม่ใช่ที่เที่ยว นี่เห็นไหม
อ่า
นี่ไม่มีใครเลย แล้วก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนด้วย เดี๋ยวเขารีบสัมภาษณ์เสร็จอะเดี๋ยวเขาจะรีบกลับบ้านเลย เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านนะ
อ้าว
คุณสุทธิชัยครับ เชิญครับ
อ้าวเออ ผมกำลังจะบอกว่าเหมือนเกือบลืมกระเป๋าแฟ้มนะเมื่อกี้เกือบเดินไปตัวเปล่า
อันนี้คือเอกสารของผมครับ
อืมไม่ทราบว่าเห็นประกาศการรับสมัครงานของบริษัทเราจากทางไหนครับเนี่ย
อ๋อพอดีผมเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับพอดีผม search เข้าไปก็ เจอประกาศที่อินเทอร์เน็ต ครับ
อืม โทรเข้ามาอีก อ่าฮะ
ครับ
ถ้างั้นคุณลอง interview ตัวเองให้ผมฟังสักนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับอ่าผมสิทธิชัยนะครับเอ่อผมเป็นเซลล์วงการเครื่องจักรนะครับมาสิบกว่าปีแล้วครับพอดีบริษัทเก่าผมเป็นบริษัทที่เอ่อนำเข้าเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับ
อ๋อไม่ได้ปิดเครื่องนะครับเมื่อกี้เหมือนเหมือนล็อกหน้าจอไว้เฉย
ครับ ก่อนที่จะเอ่อหยุดงานผมก็ทำ
อืมเอ่อ
เอ่อทำ
เป็นผมคว่ำโทรศัพท์ไว้ก่อนแล้วนะ
ครับเอ่อ
เอ่อ ผมว่าทำธุระตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนไหมครับเผื่อเขามีธุระด่วน
เอ่อ ฮัลโหลที่รัก ตอนนี้เนี่ยสัมภาษณ์อยู่อะ ถ้าไม่มีอะไรอะ แค่นี้ก่อนได้ไหมโอเคนะ
อืม
<laughs> ครับเอ่อขอโทษนะครับ
ครับ
อ่าต่อเลยนะครับ <laughs> อ่าผมอยู่บริษัทของต่างชาติมาสิบกว่าปีครับ
ไม่มีปัญหาได้ครับ
ครับ
ในช่วงที่คุณขาดงานไปสองปีอะครับตรงนี้จะเป็นอุปสรรคกับการทำงานไหมครับคุณสุทธิชัย
<laughs> ผมว่าตรงนั้นไม่น่า
ผมว่าคุณคงไม่เหมาะกับบริษัทเราอะครับ
ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ทำให้เสียเวลาครับ เอ่อไม่ลองดูอีกหน่อยเหรอครับพอดีตรงนี้ก็มี
ลองดูครับลองดูครับเดี๋ยวผมลองดูเดี๋ยวผมลองเอาอีกคนมาดูนะครับ
เอ่อเฮ้ย เออ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
ครับเชิญครับผม
เฮ้ย แม่งเอ้ย จะอะไรกันนักกันหนาวะ
เอาทีนี้รับได้แล้วอ้าว เอาไม่รับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เอา
เฮ้ยที่รัก ที่รักเป็นอะไรอ่ะ ที่รัก
เฮ้ย โอ้ขนลุกครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เป็นสไตล์ของของเขาจริงๆครับนี่เป็นสไตล์ของ ของวิลานเลยฮะที่ ที่ อ่า เหมือนโยนระเบิดใส่คนดูตอนจบแล้วก็ จบมันไป อย่างนั้นเลยกระชากฟิลไปเลยครับเดี๋ยวก่อนครับผมต้อง อ่ามามานั่ง เรียบเรียงกันอีกทีก็คือด้วยความที่ เหมือนแฟนเขาเนี่ยครับน่าจะเป็นคน เหมือนเป็นคนขี้ระแวงอย่างนี้เถอะอย่างนี้ไหมแบบขี้ระแวงแบบว่าจะไปสัมภาษณ์งานก็ต้องสัมภาษณ์งานจริงๆนะไปหาคนอื่นอย่าให้รู้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็โทรเช็คด้วยโทรเช็ค เช็ค เช็คตอน ตอนก่อนสัมภาษณ์งานแล้วก็ระหว่างสัมภาษณ์งานก็คือโทรคือเหมือนกับแบบว่า ตัวของภรรยาเขาอะครับน่าจะ อืมเป็นคนน่าจะมีปมเรื่องของการหึงหวงนอกใจหรืออาจจะเป็นคนที่ ขี้ระแวงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถ้าให้ผมแบบวิเคราะห์แบบเร็วๆเนี่ยครับผมว่าตัวของภรรยาครับน่าจะป่วยผมผมให้น้ำหนักไปทางเขาน่าจะป่วยมากกว่าที่จะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาส่วนป่วยอะไรเนี่ยครับมันตีความได้อีกสองแบบผมมองว่า หนึ่งคือซึมเศร้าเลยเป็นซึมเศร้าครับอ่ามันมีมันมี key point อยู่ตรงที่ตอนที่ตัวสามีไปสัมภาษณ์งานนะครับ อ่าเขาบอกว่ามี gap ที่หยุดทำงานไปสองปีนั่นก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใช้เวลาสองปีครับในการดูแลภรรยาที่ป่วยซึมเศร้าหรือหรือช่วยเลี้ยงลูกช่วยดูแลประคับประคองให้มันดีขึ้น อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นนะครับนั่นก็คือหรือว่าตัวของภรรยาอาจจะเป็นอัลไซเมอร์เพราะว่า ตอนต้นเรื่องนะครับมันมีฉากที่ตัวของสามีพยายามที่จะ โน้มตัวเข้าไปหอมแก้มแต่ภรรยาบอกไม่ไม่ชอบไม่เอาอะไรอะไรประมาณนี้รวมถึงการการโทรยิกยิกยิกอ่ะคือแบบเพิ่งโทรแล้วตอนที่นั่งสัมภาษณ์ก่อนโดนเรียกเข้าไปสัมภาษณ์นะครับตัวสามีก็รับโทรศัพท์แล้วนะรับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวคุยกันที่บ้านแต่พอวางสายไปปุ๊บก็โทรกลับมาอีกเอ๊ะหรือว่าเธออาจจะเป็นอัลไซเมอร์วะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้ให้ผมฟันฉับหนึ่งเลยนะผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้ามากกว่าที่จะเป็นอัลไซเมอร์เพราะว่าผมมองว่าน้ำหนักของทางฝั่งที่น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าอะครับ น่าจะเป็นไปได้มากกว่า ส่วนอีกประเด็นหนึ่งตอนท้ายเรื่องครับ ที่พอมาเฉลยตอนจบแล้วเนี่ยฮะว่า ว่าตัวของภรรยาเขานี่คือกินยาไปแล้วเรียบร้อย แล้วใครเป็นคนโทร ใครเป็นคนโทรศัพท์อะอะไรอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้เรา ขนหัวลุกแวบขึ้นมาได้เหมือนกันว่า เอ้ย ใครแล้วใครเป็นคนกดโทรลูกเหรอ ซึ่งมันมันไม่น่าจะใช่นะอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง มันก็จะทำให้เราคิดในมุมของของความสยองขวัญความหลอนได้ แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ดีๆจริงๆนะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็น อาจจะเป็นตัวของภรรยานั่นแหละครับ ที่โทรสายสุดท้าย อาจจะเป็นสายสุดท้ายที่ตัดสินใจแล้วว่า อ่าถ้าไม่รับอะถ้าไม่รับเดี๋ยวจะจะไม่อยู่นะจะตายแล้วนะอะไรประมาณนั้น ซึ่งพอโทรโทรโทรแล้วทางฝั่งสามีก็ยังแบบยังไม่กดรับ ทันทีอะครับทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจ กิน ยาพิษหรืออะไรอะผมมองไม่ออกอะว่ามันคืออะไร แล้วก็ ตั้งโทรศัพท์วางทิ้งไว้ ซึ่ง position ของของโทรศัพท์อะครับกับมือของเธออยู่ไม่ไกลกันไม่ไกลกันมากนักอะมันยังมีความเป็นไปได้อยู่ รวมถึงฉากจบอะครับไอตัวน้ำลายที่ฟูมปากอยู่อะผมผมผมยังเห็นมันแบบมีแบบมีความเคลื่อนไหวมีแบบอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนมันเพิ่งเกิดนะครับมันไม่ได้เกิดแบบ นานอะมันไม่ได้ทิ้งเวลาเป็นเวลานานมากอะครับมันผมว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้น คือถ้าให้ผมเดาครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่ผีโทรมาหรอกครับ ตัวภรรยาเนี่ยแหละที่ที่ที่เป็นคนโทรในสายสุดท้ายแล้วก็ สุดท้ายไอตัวของสามีครับก็รับสายไม่ทันอะไรแบบนั้นนั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ ทำออกมาได้ได้ดีครับ ยังคงมาตรฐานของวิฬารปรัมปราไว้ครับ แล้วก็ผมเป็น เอฟ ซี ช่องนี้ บอกอีกครั้งหนึ่งว่าผมสนับสนุนแล้วผมชอบที่ที่ที่มีหนังสั้นอะไรแบบนี้มันโดนเส้นผมดีครับ แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็ ฝากเข้าไปดูนะครับในช่องของวิฬารปรัมปราด้วยนะฮะรวมถึงถ้าใคร ผ่านมาทางนี้นะครับมาทางช่องหนังหยองโปรเจกต์เนี่ยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังสยองขวัญ หนัง horror อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคอเดียวกันหรือถ้าคุณชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหนังหยองโปรเจกต์ด้วยครับ ไว้จะหยิบเอาเรื่องอะไรมาพูดเป็นเรื่องต่อไป ไว้เจอกันครับ